อนนะคะ ขอดูก่อนนะ
ตรงลูกศรน่ะ
มีตรงนี้บอกว่าช่างเสกรับเหมาทำสีทุกชนิด แฟนบอกเลิกเขาจะตัดจบเลยไหม หรือมีโอกาสได้กลับไปคืนดีกันอีกไหมครับ
เราไม่รู้เรื่องตัดจบอยู่แล้ว
ไม่ดูเรื่องเลิกกันนะคะ ชื่อชูไทยเนี่ย 8.88 เนี่ยค่ะ แชร์แล้ว แต่ยังไม่มีคำถาม แต่แชร์แล้วแม่เนี่ย ช่างเสกรับเหมาทำสีทุกชนิดเนี่ย อาจารย์ยังไม่เห็นเลยว่าใครแชร์ คุณเนี่ยค่ะ คนเนี้ย ยังไม่เห็นว่าแชร์นะคะ ช่างเสกเนี่ยมีแต่บอกว่าแชร์แล้วแม่นะคะ แต่ว่า ไม่เห็นว่าแชร์นะคะ
เอาเฉพาะที่เห็น
ยุ้ยเดือนนี้เนี่ยคนนี้แชร์แล้ว ยุ้ยเดือนนี้